ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าไปแล้วตาปองก็เพิ่งมาถึงไม้กับเขานะครับ ก็พอดี ตัดงานมั่งอะไรมั่ง ก็มีเวลามาอีก สักแป๊บนึงเมื่อเช้านี้ก็ได้มาลงไปละ ก็ไปดูผลงานเมื่อเช้ากันเลยนะครับว่า เป็นยังไง เดี๋ยวตอน เย็นนี้จะ ตะปองขอลงไปเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมไป เจอกันข้างล่างนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี ท่านผู้ชม เอฟ ซี รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ เช้าๆครับกับบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำอีกเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มีเวลา สองโมงกว่าอีกเหมือนเดิมครับ นิดหน่อย ตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบล่วงไปละ มาครับเดี๋ยวจะตกเป็นหน้าดินสองหลังนะครับ ก็จะใช้คันเดิมเหมือนเดิม ตะกร้อก็ทำเองเหมือนเดิมนะครับผมก็มี ใช้ ตะขอเบ็ด ศูนย์จุดหก กับเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับสองตัว อุปสรรคก็พอมีครับที่นี่ ไปครับเดี๋ยวลองดูกันเลยว่า ผลงานวันนี้จะเป็นยังไง ช่วงเช้าๆนี้ มีเวลาแป๊บเดียวเหมือนเดิมนะครับตอนเย็นก็เหมือนกันครับ งานประจำเราก็ต้องไปทำของเราก่อนนะครับผม ครับก็หลังจากที่สอนแม่บ้านไป สองเวลานะครับก็ ตอนนี้เขาก็ มีเวลาว่างก็มาออกหมายตกเองแล้ว วันแรกที่สอนไปวัน คลิปแรกที่สอนไปนู่นก็ มาตกเองได้ไปหลายยุบพอสมควรนะครับ ก็คือทุกทีที่มาช่วยตกก็คือมาวัดอย่างเดียว แต่พักหลังนี้ให้คว้างเองด้วยนะครับนี่ไง ปลากินแล้วครับผมนี่ นี่ไม้แรกครับผม มีมาดึงแล้วก็วัดเลย ไม่รู้ว่าโดนไม่โดน สายพุ่งไปเลย ไม้แรกพลาดครับผม ถ้าจะโดนอยู่ครับอันนี้ มีรู้ไหมฮะ ไม่โดน <laughs> โอ้ พลาดไปสองเลยโอเคจะใส่เยอะไหมครับผม อันนี้พลาดไปหมดสองอันเลย ไปเยอะครับไปเยอะเอ้าตีออกขวาไปแล้ว ไม่เป็นไรตีออกขวาได้อันนี้ตีออกซ้ายก็ได้ โอ้ อืออยู่ครับ อยู่ให้รู้ไป โอ้โห มาดึงสายคามือตะปองก็โดนเองครับ นี่ไง เจ้าเดิมครับกินเร็ว ตะเพียนเจ้าเดิมครับผม มานมานมานจะจับตกน้ำอีกอะ ไปครับอันนี้ปันไว้แล้ว ยังไม่ทันลงนะครับเมื่อกี้ โอ้มันตัวแรกไปแล้ว ตัวที่สองที่จะตามไวหรือไม่ไวนะครับ อันนี้มันเอาเลยนะครับลงไปปุ๊บนี่ไง โดน โดน ลงไปกินก็โดนเลยครับผม อ่าตัวที่สอง รวดเร็วมากนี่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเลยครับผม โดนอีกแล้ว <laughs> จับเบ็ดไม่ทันถนัดเลย โอ้เปื่อยไม่เปื่อยก็เหมือนกัน <laughs> ฝั่งหรือจะเปื่อยก็เหมือนกันเอ้าอันนี้ถ้าจะเป็นปลานิลครับลอยมาเลย นี่เล็ก ไอ้ อีกด้วย เดี๋ยวตกหลังเดียวซะละมั้ง ปลานิลก็มาครับผม ปลานิลนี่ ขีบหลังมันยังคมนะครับผม มาครับผม อันแดงนี่ ทำไมนิ่งๆจัง ตีอันนี้ลงไปเลย จะกินด่วนกินเร็วหรือไม่นะครับ มันมีปลาเข้าเลยนะครับผม นี่ตกสายแล้วนี่ไง อือโอ้ยวัดพิษ เฮ้ยพิษมั้ย ไม่น่านะ โดนมาดิ ไม่น่าพิษ <laughs> เอ๊ะมันเหมือนเบาๆมาทำไมมันหนักตรงนี้วะ นี่ไง ไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยปลาสร้อย ปลาสร้อยครับผม กินแรงมากปลาอันเนี้ย สู้มือมันเลยครับเย้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตูมไปอีกหนึ่ง มาเลยนั่งข้างซ้ายนี่เองเหมาะอยู่ เตรียมเบ็ดให้แม่บ้านแป๊บนะครับผม เอาเลยเองเอาแล้ว ตุ้มกินตุ้มกินนี่เองเอ้ย ไปคว้าง
เฮ้ย ซ่อมเองเอง
นู่นตรงไปนู่นนะ อ่ะเจมาแล้วครับผม ยังไง
เหงา
<laughs> เฮ้ยปลากินแล้วนั้น กินเขาลงปุ๊บกินปั๊บ
ลากเองมาแน่
ไม่ลาก งัดลอยอยู่แล้วไม่เป็นไรคล่อมไปเลย อันแดงนี่เขาไม่มีเวลาเอาขึ้นเลยเดี๋ยวเอาขึ้นกัน นั่นไงเองเอาแล้วไปแล้วปั๊บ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 
เรียบร้อย เองเขาจะงัดจังเองวะนะ
แต้มแรกมาแล้ว เอาเลยยกมาเลยไปงุ้นเบนคันไปนู่น นั่นแหละ
ติดมาแล้ว
ฮะ
บอกแล้วมันเกี่ยวกัน
เอาเลยเองเอาขึ้นเลยเขาจะติดต่อ ยกเลยยกเลยนั่นแหละ <laughs> ถึงกับวัดแต้มเลย
ใช้มานะ
ฮะเอาตามใจ <laughs> โอเควันนี้โดนท้าชนครับผม นี่ไหนดูสิสวยสวยนี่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  เจียมเจียวเจียมเจียวก็เลยโดนท้าแข็งแล้วครับวันนี้ตะปอง <laughs> เจท้าแข็งเอ้า
จะท่าใครแค่บอกเก็บปลาคนละคน
เฮ้ย เฮ้ยแต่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 ไม่เป็นไร
นั่นเห็นหมอเองไปไง ก็บอกแล้วก็อยากตีใกล้ใครอ่ะ
ออกขวาก็ขวาตามเองจะทำไง
บอกแล้วน่ะ
เอาไปขวาก็ขวาสิ ทำไงแล้ว เอาแล้ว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 โอ้โหย้อนสายมา อื้อหือคามือสิ คามือสิ ปลานินวะ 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 อือ โอ้ยปลานินอันนี้ฮะ ใช่ปลานินอะ โอ้ปลานินแท้ๆแรงจริง
นอนอย่างนี้แล้วนี่ไอ้สายละไอ้สอนรามตะวันนะ เอ็นนะ โดดเด็กแล้วนี่ โดด
เก่งเก่งกินแล้ว
กินย้อนมาแล้ว อืมเดี๋ยว
เอ๊ะเขากินแล้วคามือเลย
อืม โอ้ซิบหายแพ้กู
ตื้อๆมาเอง
สองตัวออกมา
ไม่รู้อ่ะ
สองตัวก็ใช่สวย
ตะเพียนสวยฮะ เออเพียนสวยแท้ๆ ฮ่า โอ้โห งาม เจ๊ลงเป็นก้อนหนึ่งแล้ว โอ้ใกล้ๆกันเลย นี่เคียงกันเลยเห็นไหม
น่ะกินแล้วนะ
กินอย่างงี้กินอย่างงี้แต่กินแล้วถือคันไว้เลย คามือเขาตั้งหลายตัวแล้วเมื่อเช้านี่ นี่ไงนี่นี่
น่ะ
เออโดนมั้
โดนเอง
เออ
โอ้ย
ปลากินอยู่นี่จะไปตกตรงไง โอ้ย กำลังจะวางคัน เอ๊ะเอ๊ะ ขึ้นน้ำสวยแล้วแน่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 เขาไม่โดนเอ๊ะเดี๋ยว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 ปลาดิ้นหนี โชว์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  นี่ เจมเจียวเจมเจียว เองมันปลากินเอง
ทีเดียวกันเลย
เขาพาเลยย้อนไอ้หนอ โอ้โหสายวิ่งเลยว่าโดนไม่โดนไม่รู้ ฮะ สายปรูดไปเลยไม่โดนนะ เริ่มสายเริ่มมี คนมาเข้ามา เรื่อยๆแล้วครับผม
นายมึงมานอนนี่เลยไงวันนี้น่ะ นอนกันนี่เลยไง
เออคนเสบียงค
โอ้โห ตายหาเลยกู
เอ็งซ้าย ทางเอ็งลากไปมาแล้วเมื่อกี้นั่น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 เบาๆ กินของเราซะงั้นเด้งดองดองดองเลย ครับ ฮะ
ฮะ
มาให้มานั่งข้างๆตะปองเนี่ยมาจะบอก
โอ้ไม่ต้องถึงหรอกน้อย
อืม โอ้ไม่ต้องถึงหรอก
ครึ่งชั่วโมงมันนานเกินลูก
<laughs> ป๋าตอดวัดเอาเป็นว่าเล่น ไม่พอใจไม่พอใจก็เอาขึ้นเอาสายเยอะไหม ไม่ต้องก็ให้ดึงเลย
อย่างนั้นเองอ่ะ
ก็วันเสาร์อาทิตย์ก็มีมากันเยอะเลยนะครับ น้องๆหนูๆมาให้สอนตกปลาอีกแล้ว
ยกสูงๆลูกเวลาม้วนกลับน่ะจะติดต่อ
เงียบไปเลยวะ เอ๊ะปลาหน่อยกินเงี้ยวนี่
เออ
โอ้ตัวใหญ่ไง
ฮะ
หน่อยกินเงี้ยนะตัวใหญ่ไง
แม่ ย้ายออก
ปลานิล
ขาดไม่โกงนะน้อย
ไอ้ขานเขาแข็ง
ตกอกตกใจด้วย
ขานเขาแข็งปลานิลและควางมา เงียบไปนานอ๋อตะเพียนใหญ่ โอ
โอ้ใจสวยเลยใจเนี้ย
้ <laughs> ว่ากินแรงแท้ดืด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 ตืดตืดตืด เอ็ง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 โดนโดนโดน
เอ็งเอ็งเอ็ง โดน
โดนโดน โดน โดนวัดมา โอ้
นะถ้าไม่โดนอย่างนี้นะ
อ่าอ่า
ใส่เหยื่อลงไหม
<laughs> เอ็ง
เอ้ ย
สดิกปุยนั่น ฮะ
ปลา
โอ้ วัดมาใส่เหยื่อแท้ๆปลากินนอนซะงั้น ดู โอ
แล้วมั้้งมันเห็นมั้ง
เอา ไปเดี๋ยวตะปอกลับบ้านก่อน โอ้โห เดี๋ยวครับปลาของตะปองเช้านี้ครับ ใส่สวยอยู่หลายๆอยู่เลย ไง โอ้เจ็ดแปดตัวมันก็แล้วเอา
เอา
ไปแต่ขอตัวลำลากลับบ้านกันครับผม ไปครับผมลงเบ็ดกันครับนั่นก็ จบไปแล้วนะครับคลิปเมื่อเช้านี้เรามาดูผลงานช่วงเย็นกันบ้าง ผมก็ใช้เบ็ดสองหลังเหมือนเดิมนะครับผม
เนะ สาม
อันนี้เหยื่อลำมะขวิดนมเปรี้ยวนะครับ นมปัง กะทินิดหน่อยครับผม
นั่งเองนะ มีเขาเยอะนี่นี่นะไอ้ที่นะ เอาขอบตาเลยนะ
ยังมาซ้ายยังมากว่านะ
เอ๊ะขามือเอ๊ะ กำลังจะกอทรายวะ กระชากเลย เอาละครับตัวแรก ปลาดินแน่นอนปลิวขึ้นน้ำ นั่นไง นั่นไง
หายแล้วเป๊กหายแล้วหมุนหมุน
ตัวแรกปลานิลครับผม
มาแม่ง
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
อ๋อไม่เชื่อกูไปแม่งแม่งกูคิดนะ ป่าอยู่ตรงนี้นะไม่โฟม
หนาปุ่ง
อะไรนะ
ขาว
ไม่ต้องตีไปไกล
พี่มึงไม่ได้ปลา แล้วมึงดูหน้าท่าท่าทางลูกพี่มึงสิ ลูกพี่มึงไม่ได้ปลา
มาวันเดิมสิ
เอ๊ะ
นั่งรวนยังไงดู เก็บไม่พอแล้วไม่โฟมเลยนะ
นั่นนะเห็น
อืม
หมดเลย นั่นนะ
ของไง
ไม่น่าโดนเนาะ
โอ้ย อ๋อต้องให้ถูกเลย เก็บตั้งแต่มันติดมันโฟมขาว
โดนนี่วะ หมาเหมือนไม่โดนละโอ้โห
มันก็เลย
ลายจริงๆโอ้ตัวที่สองครับตะเพียนไส้สวยๆไปครับปลาขึ้นฟงยกข้างหน้านู่นไง
สองปุ่งอ่ะมันนี่ หาง่ายๆกัน
ลงตรงวะนะเปียะ ปั๊บโอ้โหแม่นแท้ละ
ปลาแท็กแล้ว
แม่นแท้ๆตรงฟงเลย หุ่น <laughs> ฮะเห็นตัวโดดแล้ว
มาใกล้เลยมาใกล้เลย
ตะเพียนขึ้นน้ำฟองฟอดได้ใกล้ๆไม่เอาไม่เอาตัวน้อยเกินตะเพียนน่ะ
เนี่ยไหนไม่รู้
เอาตอข้างหน้า <laughs> ตีเลยฟุ้งไปเลย
โมคู่อ่ะโมคู่ล่ะ
ไม่มกแล้วเม็ดโฟมอ่ะ ไงตะเพียนก็เข้าก้อนอยู่ดี
ยังไงลูกพี่มันนั่งเงียบๆเลยนะ มีล้างออกเขานะ ล้างทุกวันใช้เพชรล้างใช้เพชรล้าง
เอ๊ะ ปลากินเหรอ อันนี้ก็ <laughs> โอ้โห ก่อนนานมาแท้ ปลากินอันข้าง อันนี้เก็บ จุ่มมันนะ
เอ๊ะไกลตรงนี้ก็ยังเจอตออยู่
ฮะ
ใกล้ๆนี่
ถึงกลางมีเอง ไม่ลาบ หรือต่อเก๋าอะไรสักอย่าง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยตัวใหญ่วะ
เขาปุ่งง่ายเจอปุ่งง่าย
เจอฝูงวะ อุ้ยขึ้นน้ำแล้ววะ
ใหญ่ว่าพี่ปอง
โอ้ยใหญ่ อ๋อมาแล้วมาแล้วค่อยๆโอ้ยเฮ้ยใครมีที่ตักแล้วกะ
มีที่ตักมั้ย
เฮ้ยได้เอามาวันนี้
ลากขึ้นเลย เล่นเล่นเล่นไปก่อนเออนะ
ก่อนถึงส่งกันก็ลงยูทูบไปเนาะ
อ่าโอ้ย โอ้โหยื้ออ่าแล้วครับ
ยกเลย
ครึ่งโลชืบเย้ นานๆเจอสักที
ตรงนี้มันรวมกันเนี่ย
มาแล้วเฮ้ย นี่ ครึ่งโลได้อยู่ตัวนี้เอา เดี๋ยวเอาคีบก่อน อืม ติดปากล่างเลยเออสถาฟ้ามือใช้ได้ครับผม เดี๋ยวหาผ้าจับก่อน เสียวอะ คมนะนี่ อย่าไปเสียว
เอาทุกปูดแล้วมึง มาที่หลังเขาดังไฟเขาจะรอตั้งแต่ที่ใหญ่คัดไฟเลยเนี่ย
ขัดไซไง ขัดอ๋อก็ตามจังหวะมันนั่นแหละ ฝูงปลาเล็กยงล่าง <laughs> ยงหน้าไม่เอาไปเอาฝูงปลาใหญ่ข้างใน
ตรงนี้แล้วก็ รอปลาย้ายเขาก่อน
แจ๋วครับผม ไอ้ลงกระชัง
สองถึงมั้ยนี่ดาว
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว หมอทัดเหยื่อ <laughs> อะไรวะ ไป ลง ขวาก่อน ตีข้าม ฝูงปลาตะเพียนไปเลยโอ้ตกกลางฝูงพอดีก็อีก <laughs> อ่ะ เอาเลยนี่
ห้อยไปยังที่กองที่
เออเปื่อยไปเลยก็ซื้อไปเลย
แล้วผมจะตีเป็นไงแล้วนะ
ตีมังเง่บิ๊ก
นักคอมทำไหม
ขาดดอก
พรุ่งนี้ไปตลาดไง
ลาดจะเดี๋ยวรับเอง
ถ้าไปซื้ออะไรมาคลิปให้พี่ดูเลย
ใหญ่ใหญ่อัดอัดมาเข้ามา
อืมอืม ปลาเข้ากินเลยวะ
ลากขึ้นบกเลยนะลากขึ้นบกก่อน ลากขึ้นบกก่อน
โอ้
ได้แล้วน้องน้อย
มาอีกหนึ่งตัวครับผมโห เงียบไปนาน
ใหญ่นะน้อย
เดี๋ยวนี่
จะก็ได้ตัวใหญ่
ใครดังมั่งละทีมพวกเราน่ะ หัวก็เอง
อ่าเจ็ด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 
ได้อะไรละผัวข้านะ ปนิน
ใส่สวยเลยอุดตุ๊บเลย
ฟ้องฟ้องเลย
เออโหเออน่ะปลานั้นทำไมเข้าดีล่ะ
นะ อยู่มดยังไม่จับจากกระเช้านะน้อย
สวย
เออเขาให้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาเยอะมาเยอะผัวแกพอให้น้ำทำตุ๊บะติดตัวใหญ่แก้ว
เออ ที่ตัวใหญ่อีกแล้ว
ตัวใหญ่ไม่เนิบใช่เหรอ
ที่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 
สิสิสิ โอ้ตายมึงเอ้ยแต่ละคน พี่สายแกล้งแท้ มีเด้อหน่อย มาเตรียมมา
มาอีกหนึ่งไม่รู้ปลาอะไร
เลขบัญชี
เตรียมมาน้องเตรียมมา
อ๋อเพียน
โอ้พี่บอ
เดี๋ยวสิบเหรียญ
เราก็กินแล้วก็นอนเอง
หืม กินนอนแท้ๆไง
เฮ้ เฮ้
น่ะ
ไม่
ไม่ใช่ไม้โอนขาต่อ
ไม่
โอ้โหออกซ้ายออกขวา
นี่เลยออกซ้ายออกขวาอย่างงี้แล้วนี่นายนายนายนี่ ใหญ่ป้องใหญ่กว่านี้อีก
อ่าเก็บขยะครับ
ว่าเขา
จะได้เผาทิ้งทีเดียว
ไม่ตกนะ
อ่ะมาดูผลงานตอนเย็นกันนะครับโอ้ย สอง อ๋อห้าแต้ม ตอนเย็นนี้ได้ห้าแต้มนะครับผมมีปลานิลไซส์ ประมาณครึ่งโลอยู่หนึ่งตัวครับผม รวมแล้วทั้งเช้าทั้งเย็นนี้ก็พอได้ตัวอยู่นะครับ เอายังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วย ไปครับเจอกันโอกาสหน้าครับผม ตกปลา สวัสดีครับ